อันเนี้ยอันเนี้ย
อ่านี่ไงไฟแวบๆอยู่มุมใช่ไหม
สองเมตร
นี่เหรอมุม
ใช่ใช่
อ่ามุมนี้พอดี
ลงไป ครึ่งหนึ่งครับ
จริงไฟจริงจริงเขาเรียกนี้ ว่าอย่างเงี้ย
ไอ้ที่เป็นตรงไหนหน้า อ๋อที่ขออุปกรณ์เสริมไป ได้มายังเนี่ย รอรอไปของครับเป็นของอยู่ เรียกอะไร เหล็กขนาดเหล็กสามสิบสองนิ้ว
เหมือนจะพบสัญญาณผู้รอดชีวิตค่ะพี่
โอเค ก็ขออนุญาตเท้าเท้าเท้าความตามระดับนี้ก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลืมนะครับ ก็คือเราได้รับภารกิจตอนหกโมงเช้าครับให้ไปปูพรมค้นหาร่วมกับทีมกู้ภัยกองกองกำลังผสมนะครับ การขึ้นไปครั้งเนี้ย ไม่ได้มีแต่มูลนิธิเพชรเกษมนะครับ มีหลาย ๆ มูลนิธิที่เข้ามาตอนนี้ทั้งโลกกตัญญูปอเต็กตึง สยามรวมใจใจถึงใจที่ฮารูน แล้วก็อีกหลาย ๆ องค์กรที่เป็น องค์กรกู้ภัยนะครับทำงานร่วมกันมาหลายวันแล้ว ก็ปกติแล้วเนี่ยเราทำงานเราจะสลับกับเครื่องจักรเนาะเครื่องจักรทำงานเราหยุด
อืม
เครื่องจักรหยุดเราทำงาน
ค่ะ
เพราะว่าเราจะทำงานตอนเครื่องจักรทำงานไม่ได้เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายกับเรานะครับ วันนี้ ทางผบเหตุการณ์นะฮะด้านในนะครับผบเหตุการณ์หน้างานนะฮะเขาก็ให้เวลาเราหนึ่งชั่วโมง นะครับในการเข้าไปปูพรมค้นหา search ในพื้นที่โซน A B C นะฮะ ก็อาสาสมัครทีมมูลนิธิเพชรเกษมนะครับ ชื่อน้องฟี่ตอนนี้ต้องให้เครดิตน้องฟี่นะครับเพราะว่าน้องฟี่เดินผ่านไป โพรงที่ หลายวันที่ผ่านมาเราพยายามที่จะพยายามที่จะเจาะหาโพรงนั่นแหละทุกที่ที่เราขึ้นไปพยายามที่จะพยายามที่จะเจาะหาโพรงเพื่อที่จะให้เข้าไปถึงตัวผู้ประสบภัย วันนี้เราก็เข้าไปซ้ำในจุดเดิมนะครับเราเราทำในจุดนี้มา สองสาม วันแล้ววันนี้เราเข้าไปซ้ำ ก็เดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยน้องฟี่เนี่ย ได้ยินเสียงโทรศัพท์ มันเป็นเสียงโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่เวลาเราเปิดเครื่อง ยี่ห้อหนึ่งกันแล้วกันเวลาเราเปิดเครื่องเนี่ยมันจะมีเสียงดังเปิดเครื่องเนาะว่าอ่าเป็น Android ครับเป็นเครื่อง Android ได้ยินเสียงเปิดเครื่องน้องก็หยุดฟังครับเพราะว่าถามว่าทำไมหยุดฟัง ว่าใครจะมาเปิดโทรศัพท์เวลานี้
อืม
ถูกไหมฮะ และยิ่งตอนเช้าเนี่ยอาสาสมัครค่อนข้างที่จะ บางตากว่าช่วงกลางคืนเพราะว่าอาสาสมัครเขาจะกลับบ้านไปนอนกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเช้าที่ค้นหาเนี่ยจะจะไม่ค่อยเยอะเหมือนช่วงกลางคืน
อืม
ก็คิดว่ามันมันน่าจะไม่ได้มาจากกู้ภัยด้วยกัน
เสียงคือได้ยินชัดเจนเลยใช่ไหม
นะฮะเสียง เขาก็เขาก็มั่นใจว่ามันมาจากโพรงด้านล่างที่ความกว้างเดิมทีตอนตอนแรกที่เจอเนี่ยประมาณสักห้าสิบเซนติเมตร
อืม
น้องก็ชะโงกหน้าเข้าไปดูครับน้องบอกว่า เห็นแสงไฟสีขาวนะครับที่มันอยู่ด้านล่างนะฮะข้างล่างเนี่ยมืดหมดเลยแต่มีแสงไฟสีขาว เอ่อน้องก็คิดว่าเต็งตาฝาด ก็เลยไปเรียก
อืม
พี่มูลนิธิปอเต็กตึง นะฮะแล้วก็ทีมยูซา ปอเต็กตึงเขามีกล้อง ภาษาอังกฤษผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรเราเรียกว่ากล้องงูแล้วกันนะฮะเป็นกล้องงูแล้วก็เป็นสายสอดลงไปครับสอดลงไปเขาเห็น
อืม ค่ะ
เห็นแสงไฟสีขาวที่คาดว่ามาจากสมาร์ทโฟน ตอนแรก ก็ตะโกนถาม ลงไปด้านล่างว่า มีใครอยู่ข้างล่างไหม
ค่ะ
มีคนรอดชีวิตไหมถ้ามีใครอยู่ข้างล่างขยับตัวให้ดูหน่อยปรากฏว่าก็ไม่มีการขยับตัวไม่มีการตะโกนตอบรับมาเพราะฉะนั้น พี่ยูซาแล้วทีมกู้ภัยก็ อนุมานว่าเขาถ้าเป็น เราคิดในทางที่ดีนะว่าถ้าเกิดเป็นผู้รอดชีวิตเนี่ย สิบห้าวันแล้วอ่ะเขาอาจจะไม่มีแรงพูดอาจจะไม่มีแรงขยับตัวบอกเราก็ได้
อืม
ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นคนที่อยู่ข้างล่าง ให้ปิดไฟมือถือปรากฏว่าพอพูดสิ้นเสียงบอกให้เขาปิดไฟครับแสงไฟสีขาวนั้นก็ดับลง
อืม
นะฮะแล้วก็บอกเขาอีกครั้งหนึ่งบอกว่า เปิดไฟ ปิดไฟเปิดไฟปิดไฟก็คือไอ้แสงไฟเนี่ยมันดับดับปิดปิดตามคำสั่งของของ
ตามคำสั่งของเรา
ของของทีมกู้ภัยที่ที่ไปบอกเขาครับ นะฮะทีนี้ พอมั่นใจ มั่นใจว่าอาจจะอาจจะ เราเรามีความหวังเนาะ คือพวกผมเนี่ยเจอเคส สีดำมาหลายเคสแล้วบางครั้งใจมันก็ห่อเหี่ยวเราอยากจะเจอเคสสีเขียวบ้าง บางคนบอกว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริงแต่ว่าครั้งนี้อาจจะมีจริงก็ได้เราก็เลย
ค่ะ
พยายามจะพิสูจน์แต่ว่าถามว่าตอนนี้ เป็นคนที่รอดชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ยังไม่กล้าพูดเพราะยังไม่เห็นกับตาตัวเอง พี่ยูซาก็เอาเครื่องมือ ที่เป็นลักษณะกล้องเรดาร์ครับ เข้าไปส่องในโพรง นะฮะก็ ในกล้องเนี่ยมันก็แสดงภาพออกมาอย่างที่ส่งให้พี่นักข่าวดู มาแสดงภาพออกมาสองภาพ มี ลักษณะร่างกายมนุษย์เนี่ยนะครับอยู่ บนห่างจากพื้นดินเนี่ยนะครับลงไปหนึ่งเมตรคนแรก คนที่สองอยู่ลึกลงไป ประมาณสามเมตร ซึ่งถามว่าตอนนี้ พิสูจน์ได้ยังว่าเป็นสัญญาณชีพคนที่รอดชีวิตก็ยังไม่ฟันธงนะฮะแต่อยากให้เป็นคนรอดชีวิต ทีนี้ถามว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ทาง อาสาสมัคร ตอนนี้ของเราเนี่ยฮะเป็นกู้ภัยกองกำลังผสมนะฮะ กำลังช่วยกันใช้มือทั้งสองข้างเนี่ย อุปกรณ์บางอย่างเนี่ยคุ้ย เศษดินเศษหินนะครับเพราะว่าตอนนี้ด้านหลังเนี่ยเศษเศษปูนเนี่ยมันถูกบดขยี้ด้วยเครื่องจักรพอสมควรแล้ว มันสามารถที่จะใช้แรงคนเนี่ยพอที่จะหยิบออกมาใช้โดยใช้มือได้นะครับก็ใช้มือแล้วก็ใช้คีมเครื่องตัดถ่าง ตัดเหล็ก รอบๆข้างพยายามที่จะเปิดปาก ปากโพรงให้กว้างขึ้นให้ขนาดตัวที่กู้ภัยจะมุดลงไปได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังลงไปไม่ได้ ทำได้ตอนนี้ก็คือใช้ท่อส่งอากาศลงไปข้างด้านล่างเพื่อที่จะเติมอากาศ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนรอดชีวิตเขาอย่างน้อยเรายังเข้าไม่ถึงตัวเราขอเติมอากาศให้เขาได้หายใจด้านล่างนะครับตอนนี้เป็นอย่างนั้นคือเราคาด
ค่ะ
เราคาดการ ว่าอาจจะเป็นผู้รอดชีวิตนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วแล้วแล้วนอกจากจะส่งท่ออากาศมีส่งน้ำส่งอะไรไปไหมเผื่อไว้ไหม
ค่ะ
ครับตอนนี้ยังครับ
ยัง
ยังครับยัง ยัง
ตอนนี้การเปิดโพรงมีความกว้างอะไรประมาณไหนนะคะ
ตอนนี้เท่าที่เช็คภาพเดี๋ยวผมขอเช็คภาพล่าสุด
แต่ว่าคนยังไม่สามารถมุดเข้าไปได้
ยังนะฮะยังตอนนี้ก็คือคนเนี้ยก็
ลักษณะกายภาพของโพรงดังกล่าว
โพรงมันเป็นโพรงคือแบบนี้ครับ มันจะมีคานอยู่คานหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าถ้าใครเคยเห็น พิมพ์เขียวหรือแปลนของ โครงสร้างสำนักงานสตงเนี่ย อาคารที่ถล่ม กับอาคารลานจอดรถมันจะมีคานที่เชื่อมกันเนาะเวลาเวลาทางเดิน จากตัวอาคารไปที่ลานจอดรถ
อืม
มันจะมีคานที่ทำหน้าที่ในการเชื่อมคานตัวเนี้ยครับ เหมือนมันค้ำอยู่
อืม
เหมือนมันค้ำมันมันเฉียงสักประมาณสี่สิบห้าองศาตั้งอยู่เนี่ยครับ
อืม
แล้ว ตามคานเนี่ย มันมีช่องอยู่ นะฮะแต่ว่าตอนนี้คนยังเข้าไปไม่ได้นี่แหละครับตามคานเซาะไปตามคานเนี่ยครับมันเป็นพร่องมันมันมันเป็นช่องมันเป็นร่องเข้าไปเราก็พยายามที่จะเปิดหน้าดินตรงนี้แล้วก็เติมอากาศเข้าไปตามตามคานที่คาดว่า ผู้ประสบภัยจะอยู่บริเวณนั้นครับ
โพรงด้านในที่เหมือนจะพบลักษณะของมนุษย์ที่อยู่อะค่ะโพรงด้านในลักษณะเป็นยังไงบ้างคะพอเห็นกายภาพด้านในไหมคะ
มันก็เป็นลักษณะเหมือนรูคล้ายๆเป็นโพรงถ้าดูดูจากภาพมันนะครับก็เป็นลักษณะแบบ เดี๋ยวนะฮะ เป็นโพรงที่เนี่ยครับพี่ๆ อันนี้เป็นภาพล่าสุดที่ที่ คือ พอเข้าไปเนี่ยมัน จุดที่เข้าเนี่ยมันเข้าได้แต่พอหลบเข้าไปตรงเนี้ย
อืม
มันแคบลง
มันแคบลง
คือมัน รูโพรงทางเข้ามันกว้างคนเข้าไปยืนอยู่ได้ สามสี่ คนแหละแต่พอที่จะเข้าไปเนี่ยมันแคบลงมันบีบลงบีบลงบีบลงไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ครับสภาพเป็นแบบนั้น
มันมีเหล็กอะไรด้วยใช่ไหม
ก็มีเหล็กเส้นมีเหล็กเส้นแล้วก็สลิงรวมถึงนั่งร้านบางส่วนด้วยครับที่ที่ที่เป็นอุปสรรคถามว่าทำไมเรา เราทำงานกันช้าจังเราเข้าถึงตัวผู้ประสบภัยได้ช้าจัง แม้ว่าเราจะมีเครื่องจักร หลายตัว แยกปูนให้แตกหลายๆครั้งแต่อย่าลืมครับว่า ปูนไปแล้วเหล็กยังอยู่
อืม
กู้ภัยผ่านเหล็กไม่ได้ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องตัดถ่างไฟฟ้า อ่า มันมีแรงเฉพาะในการทำงานที่ตัดเหล็กได้ทีละเส้นเท่านั้น ถามว่าทำไมไม่ตัดทีละห้าเส้นสิบเส้นตัดห้าเส้นสิบเส้นอุปกรณ์เราก็พังเราก็คือ ถ้าเกิดเราไปบังคับเขาอ่ะอุปกรณ์เราก็พังครับเราจำเป็นต้องตัดไปทีละเส้นทีละเส้นเคลียร์ออกทีละเส้น ทีละเส้นแล้วก็ค่อยเปิดทางไปเรื่อยๆการทำงานเป็นแบบนี้ครับตอนนี้
พี่ติ๊กคะเหมือนตอนนี้บริเวณโซน B ที่เหมือนจะพบสัญญาณชีพอะค่ะเครื่องจักรใหญ่เออเครื่องจักรใหญ่ยังไม่เข้าไปทำการ
อ่าตอนนี้หยุดครับถ้าเราเห็นตอนนี้คือแต่ว่ามีจะมีลำจะมีคันสีส้มที่เข้าไปทำงานเมื่อคืนนี้ออกมาตอนตีสามหยุดตั้งแต่ตอนตีสาม แล้วก็จนถึงเช้าก็ยังไม่ได้กลับเข้าไปแต่ว่าโซนฝั่งเนี้ยยังทำอยู่ปกติโซน A
อืม
โซน D ยังทำปกติแต่โซนด้านหลังตอนนี้เขาหยุดชั่วคราวเนื่องจากว่าเรามีภารกิจ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าที่ผ่านมาเมื่อคืนจริงๆแผน คือปกติกู้ภัยจะค้นหาช่วงกลางคืนวันละสองรอบ ยี่สิบสามนาฬิกาตรงก็คือจะค้นหาหนึ่งชั่วโมงแต่ว่าเมื่อคืนนี้ถูกยกเลิกเพราะว่า ทีม หัวหน้าเนี่ยเขาเขาเขาอยากจะให้เครื่องจักรได้มีเราทำงานมากขึ้น
อืม
นะเราก็เลยถูกยกเลิกไปแล้วก็นอนรอตั้งแต่ห้าทุ่ม ว่าเมื่อไหร่เขาจะเรียกตัวเราเข้าไปค้นหานะแล้วก็นอนรออยู่แถวนี้แหละครับบางทีก็นอนในเต็นท์บ้างนอนในตู้บ้างหกโมงเช้าวิทยุสื่อสารดังขึ้นมา มันเหมือน มันเหมือนคนเรียกเราไปทำงานเรารู้สึกเราอยากไปทำงานแล้วอ่ะเมื่อเช้านี้ ยูซาวิทยุเรียกทุกหน่วยบอกว่าให้มารวมตัวที่กองบัญชาการเราจะเปิดปฏิบัติการค้นเราจะเปิดปฏิบัติการค้นหาในช่วงเวลาหกโมงให้ทุกหน่วยมารวมตัวกัน มีเท่าไหร่กำลังมาให้หมดเลยเพราะว่าตอนเช้าเนี่ย บอกตรงว่าอาสาสมัครกลางคืนกลับบ้านไปบ้าง
ค่ะ
กลางในช่วงหัวเช้าเนี่ย กำลังจะน้อยครับแต่ว่ายังพอมีทำงานได้อยู่
ที่ที่ติดคันณขณะเนี้ยเหมือนจะมีลุ้นแล้วเนาะว่าอาจจะมีผู้ที่รอดชีวิตอยู่ข้างในมันพอจะมีช่องโพรงที่จะสามารถสอดท่ออะไรเข้าไปส่งอากาศหรือ
อืม
อืม
ส่งอะไรได้ไหมคะ
อ่าตอนนี้ยังครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะอัปเดตสถานการณ์ให้ว่านอกนอกจากโพรงนี้ที่พอจะตรวจสอบหรือว่าพอที่จะเข้าไปไปดูว่าเขา เป็นผู้รอดชีวิตหรือผู้ที่ไม่มีผู้ที่ไม่มีชีพจร อ่าตอนนี้คืออย่างที่บอกไปว่ามันมีทางเดียวมันมีโพรงเดียวที่ มันซ้อไปตามคลานที่ ที่เฉียงสี่สิบห้าองศาแล้วมันโดนฝังอยู่ครับแล้วมันมีคานโผล่มามันทำให้เห็นช่องตรงนี้แหละแล้วก็เติมอากาศเข้าไปแต่ว่าเดี๋ยวแผนเขาจะปรับ ว่าจะ เจาะเพิ่มเพิ่มไหมเจาะโพรงเพิ่มไหมเพื่อเพื่อที่จะ เชื่อมต่อหากันอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถ้ามีแผนนั้นจะจะ
อืม
ส่งข่าวมาบอกพี่ๆครับ
ตอนนี้
เมื่อเมื่อเมื่อบอกว่าทางกู้ภัยทางทีมทางทีมค้นหาพยายามส่งสัญญาณว่าให้เปิดเปิดติดติดแสงไฟเนี่ยนะคะณขณะเนี้ยถามใจลึกๆคนปฏิบัติงานหน้างานหน่อยว่าว่าใจเรายังไงบ้างตอนเนี้ย
ตอนแรกเนี่ย คือถ้าเป็นคนที่รอดชีวิตเนาะ เขาต้องขยับตัวหรือตอบเราบ้างแต่ว่าเราเห็นแค่แสงไฟ ก็ ส่วนหนึ่งผมผมมองว่า ถ้าเป็นคนน่ะแบตเตอรี่มือถือเราเรามองดูว่า มันจะพอคือคือ เอาข้อมูลของน้องมาผนวกนะครับ จากที่เขาเปิดมือถือเขาคงได้ยินเสียงจากรอบนอกหรือเปล่าแล้วเขาพยายามที่จะเปิดมือถือหรือส่งสัญญาณไฟให้ให้ให้เห็นเพราะว่าเขาเขาในช่วงเวลาที่ผ่านมามันไม่มีแสงสว่างไปถึงเขาแล้วโพรงเนี่ยมันเพิ่งถูกเคลียร์ได้เมื่อคืนนี้ ตอนเช้าอันนี้ผมผม
อืม
เอ่อผมอนุมานเอาเองนะพี่นะ
ส่วนตัวส่วนตัว
ส่วนตัวนะที่ผ่านมาเนี่ยคือจุดเนี้ยมันถูกปิดทับมาหลายวันนะ อ่าเครื่องจักรในโซน B กับโซน C เนี่ย พยายามตะกุยทุกวันทุกวันทุกวันจนมาถึงจุดนี้แล้วทำให้เราได้เจอโพรงผมอนุมานว่าที่ผ่านมาเขาถูกปิดทับแล้วก็อยู่ในความมืดมาหลายวัน แล้ว เมื่อเช้าหกโมงเช้า ฟ้าเปิด แสงสว่างด้านนอกอาจจะส่องลงไปในโพรง
อืม
แล้วอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย มีคนกำลังมาช่วยเขาหรือเปล่าหรือเขาเห็นแสงสว่างจากข้างบนแล้ว ก็เลยอนุมานว่าเขาอาจจะเปิดโทรศัพท์มือถือเพื่อที่จะหาสัญญาณโทรศัพท์หรือเปล่าหรือพยายามที่จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนกับคนข้างบนเพราะว่าในจุดที่ ที่บอกว่า เจอเขาเนี่ย คนแรกอยู่ที่หนึ่งเมตรคนที่สองอยู่ที่สามเมตรอันนี้คือดูจากกล้องที่ตรวจจับนะครับเขาเขาเขาอาจจะ ส่งสัญญาณด้วยวิธีนี้ซึ่ง พอนำข้อมูลมามารวมกับของน้องที่เล่าว่าเขาเปิดเครื่องแล้วเสียงโทรศัพท์ Android มันดังเป็นโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งของ Android มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาจำได้ก็เลยก็เลย โผล่หน้าเข้าไปฟังพยายามที่จะหาเสียงนั้นจังหวะเสียงนั้นมันกำลังจะอ่อนลงแล้วเขาเห็นไฟ เขาก็เลยไม่มั่นใจเขาก็เลยเรียกเจ้าที่เข้ามาเอากล้องมาเอาเครื่องมือพิเศษเข้ามาดูครับ ส่วนตัวผมมองว่า ผมขอให้เป็นคนแล้วกันผมขอให้เป็นผู้รอดชีวิต
ความหวังของพี่ติ๊กตอนนี้มีสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้คะ
ผมคิดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนเพราะผมอยากเจอเคสสีเขียวอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นิดนิดนึงพี่ติ๊กที่มันผ่านมาสิบสี่สิบห้าวันแล้ว โทรศัพท์มันแบตไม่หมดเหรอ
ก็อย่างที่บอกไปครับอันนี้ผม
เอาความเป็นจริงอะนะ
ผมอนุมานเอาเองว่าในช่วงเวลาที่เขาถูกปิดทับด้วยความปิดทับด้วยต่างๆแล้วมันไม่มีความมันมีแต่ความมืดเขา
อืม อืม
อืม
อาจจะปิดโทรศัพท์เอาไว้
อ่า save ไว้อย่างนี้เหรอ
ใน อ่าอาจจะเซฟไว้ก็ได้ครับ
อืม
แล้วพอวันที่เขาเห็นแสงสว่างแล้วเขาเห็นเขาพอที่จะมองเห็นถึงโลกภายนอกแล้วอะครับเพราะอย่าลืมว่าในนั้นถ้าเกิดว่าคนที่ติดอยู่เนี่ยเขาถูกตัดขาดนะ
อืม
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 เขาถูกตัดขาดทุกสิ่งทุกอย่างนะวันหนึ่งที่เขาเจอแสงสว่างอ่ะเหมือนแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่ส่องลงไปหาเขาอ่ะ
อืม
มันอาจจะส่งสัญญาณว่านี่คือทางรอดของเขาหรือว่า
อืม
แล้วแสงไฟที่ส่องลงมาด้านล่างมันอาจจะนำทางให้เราไปหาเขาก็ได้
ค่ะ
ผมคิดแบบนี้ครับ
คือคือน้องคนนั้นยืนยันใช่ไหมว่าเห็นแสงไฟเปิดแล้วก็แสง
พอจะมอง
อ่า
ไฟปิดหลังจากที่มีการสื่อสารกัน
ครับน้องคนนั้นยืนยันแล้วก็ในกล้องของยูซาถ้าพี่ๆไปดูครับที่ผมส่งฮะผมไม่รู้ว่าผมส่งให้พี่หรือยังนะ
อืม
เห็นเป็นร่างคนไหมคะ?
อ่าโอเคเดี๋ยวผมส่งให้ทั้งหมดเลยครับว่า ว่านี่ไงนี่ไงมันคือแสงไฟจริงๆนะครับเดี๋ยวผมส่งเข้าไปในห้องในห้องของเพชรเกษมกันละกันนะพี่ๆพี่ๆเอาไปไปเลือกใช้เนี่ยครับถ้าถามว่าเอ้ยเราตาฝาดหรือเปล่า
อืม
ผู้ภัยตาฝาดหรือเปล่าทำงานดึกๆดื่นๆไม่พักเนี่ยตาฝาดหรือเปล่า
อืม
เออพวกเองตาฝาดหรือเปล่า
อืม
ผมก็ขออนุญาตใช้คลิปนี้ยืนยันว่ามันคือแสงไฟคลิปความยาวสิบเอ็ดนาทีเนี่ยครับ
อืม
เอ่อสิบเอ็ดวิครับสิบเอ็ดวิขออภัยเนี่ยครับเนี่ยครับ
อืมลักษณะเหลี่ยมๆนะ
ลักษณะเหลี่ยมเหมือนหน้าจอมือถือครับพี่เหมือนหน้าจอสมาร์ทโฟนนะครับแล้วผมขอพูด ไปถึงโซเชียลนิดนึงครับ
ครับ
การที่ผมออกมาให้ข่าวแล้วการที่ผมมาโพสต์เนี่ยทุกคนอยากเจอคนรอดใช่ไหมแต่ว่าที่ผมแชร์ออกมาเขาหาว่าผมปล่อยข่าวมั่ว
อืม
นะครับคือผมมองว่าถ้าคุณนั่งอยู่บ้านดีๆถ้าคุณนั่งถ้าคุณนั่งอยู่แต่ที่บ้านกู้ภัยด้วยกันด้วยนะเป็นกู้ภัยด้วยกันด้วยนะฮะถ้านั่งอยู่บ้านแล้วไม่มาช่วยแล้วจะมาดีแต่คอมเมนต์ว่าคนอื่นปล่อยข่าวมั่วคนนั้นทำงานมั่วเข้ามามาทำงานด้วยกันเป็นกู้ภัยอย่านั่งอยู่บ้านออกมาช่วยประชาชนดีกว่าผมผมฝากไปถึงคนที่แชร์แล้วก็พิมพ์ข้อความว่าพวกเราแชร์ข้อมูลมั่ว